สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทจากร้าน CFF Thailand ลิงก์สั่งซื้อราคาเป็นตัวเลข สเปคของมีดอยู่ใต้คลิป อ่านเพิ่มเติมตรง description และ pin comment ได้เลยนะครับ นี่คือมีดยี่ห้อ Civivi ชื่อรหัสชื่อรุ่นคือ Odium นะครับ หรือ Odium เนาะ อ่านไปเลยนะครับ จะอ่าน Odium ก็ได้ จะอ่าน Odium ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย เป็นชื่อนะครับ C สองศูนย์หนึ่งศูนย์ C นะครับ คือ Charlie สองศูนย์หนึ่งศูนย์ Charlie Blue จี สิบ Handle คือเป็นด้าม จี สิบ สีฟ้าหรือน้ำเงินนะครับ Grey Stainless Steel Liner ใบเป็น Stone Wash เหล็กโลหะ หรือว่าเป็นอลอย ดี ทู นะครับ ราคาอีกครั้งหนึ่งผมอ่านซ้ำอีกทีนะ Civivi Odium เล่มนี้ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท เรามาดูข้างในกันเลยนะครับ Civivi Brand เนี่ยเป็นแบรนด์น้องนะครับ เป็น Sister Brand ของ ดับเบิลยู อี Knife นะครับ ซึ่งจะเป็น Premium Grade กว่า ส่วน Under กว่า Civivi น่าจะเป็น Sencut หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ กระเป๋าก็จะมีโลโก้ Civivi civivi dot com นะครับ ตามนี้เลย เปิดมาข้างในเราจะเจอกับสติกเกอร์นะครับ ดับเบิลยู อี Knife มังกรกับฮูกเนาะ คู่มือการแนะนำการใช้งานการดูแลรักษาผ้าเช็ดมีด และสารดูดความชื้นนะครับ มีทั้งในซองมีดเองแล้วก็ทั้งในตัวกระเป๋าด้วย เรามาลองชั่งน้ำหนักกันดู สเปคความยาวน้ำหนักรายละเอียดทั้งหมดจริงๆ อ่านเพิ่มเติมใต้คลิปได้นะครับ ผมจะให้ไว้จากสเปคผู้ผลิตเลย แต่เราลองชั่งให้ดูก็ได้นะ ศูนย์ศูนย์แล้วนะครับ น้ำหนักมีดเล่มนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด กรัมนะ เจ็ดหนึ่ง นะ เจ็ดสิบเอ็ด กรัม ขนาดของมีดเป็นมีด subcompact นะครับ เล็กเลยนะครับ ผมว่าน่าจะกางแล้วน่าจะไม่เกิน เจ็ด นิ้วนะครับ เล็กอาจจะ หก นิ้วกว่าซะด้วยซ้ำ หัวท้ายเมื่อลองวัดดูนะครับ อยู่ที่ เก้า เซนติเมตรเท่านั้นนะ ประมาณ สามจุดหก เซน เอ่อ จาก สามจุดหก นิ้ว เก้า เซนนะครับ ก็ถือว่าเล็กมาก ส่วนระบบการกางก็คือใช้ flipper tab ด้านหลังนะครับ Black Flipper แบบนี้ดันขึ้นมาแล้วเมื่อกางออกมาแล้วจะเห็นว่ามีดหน้าตาบุ๊กปิ๊กสั้นๆนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ หกจุดสอง นิ้ว หรือ สิบห้าจุดเจ็ด เซนติเมตร ใบมีดมีความยาวอยู่ที่ประมาณ สองจุดสองจุดหก นิ้วนะครับ สองจุดหก ถึง สองจุดเจ็ด นิ้ว หรือประมาณ หกจุดเก้า หกจุดแปด เซนติเมตรเท่านั้นนะ กับน้ำหนักแค่นี้ถือว่าเบามากเลยนะครับ แล้วก็ผมเดาว่าเจ้า Odium Odium เนี่ยจะมีด้ามหลายสีด้วย อาจจะมีด้ามน้ำเงิน ด้ามส้ม ด้ามดำ ด้ามเขียว ด้ามอะไรเงี้ย หรือว่าอาจจะเป็นวัสดุอื่นไปด้วยนะครับ กับราคา สองเจ็ดสามศูนย์ นะครับ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ กับมีดขนาดเล็ก บางคนบอกแพง บางคนบอกก็ไม่แพงซื้อได้ ก็มาดูกันว่ามันแพงไหมนะครับ เรามาดูกันเลย ส่วนของใบและส่วนของด้ามจะมีการออกแบบลักษณะคือแม้ว่าจะเป็นมีดขนาดเล็กนะครับจับจัดว่าเล็กเลยแหละเพราะอยู่ในมือมันยังไม่เลยฝ่ามือผมเลยนะครับ ใบเนี่ยจะมีลักษณะเป็นทรง drop point นะครับ เราจะเห็นว่าสันของใบเนี่ยจะตรงแล้วก็ปลายใบจะมีการลดความสูงลงนะครับทำให้ปลายเนี่ยต่ำกว่าแนวสัน ซึ่งมีดทรง drop point เนี่ยจะเป็นมีดที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นงานเจาะตัดหั่นเหลา หรือว่าจะเป็นงานผ่างานอะไรแบบนี้นะครับ มันอยู่ที่โปรไฟล์อยู่ที่อะไรด้วย แต่ก็หลักๆก็คือมันเป็นมีดที่คุ้นตาที่สุด เราเห็นมีดทรงนี้บ่อยมากนะครับ ส่วนของสันจะมี jimping กันลื่นนะครับทำให้เราสามารถจะวางพักนิ้วอย่างนี้ ในกรณีที่ออกแรงกดหรือว่า control สันนะครับ บางทีคือไม่มีอย่างเงี้ยมันก็จะบลึดบลึดเลื่อนออกนะครับ มีดมันอาจจะพลิก แล้วเป็นอันตรายก็ control สันได้ดีขึ้น ส่วนของร่องนะครับ หรือว่ารูนี้ออกแบบมาเพื่อเปิดมีดก็ได้ด้วยการเปิดมือเดียว สอง มือ รวมถึงลดน้ำหนักโลหะตรงนี้ แล้วก็เป็นดีไซน์ด้วยนะครับ จะเจาะเป็นช่องทรงรีรียาวๆแบบนี้นะครับ ก็เนื้อเหล็กก็หายไปเยอะอยู่ทำให้น้ำหนักของใบลดลงเยอะเลย แล้วก็สวยด้วยนะครับ ส่วนของการขึ้นคมตัวนี้น่าจะเป็น flat ground หรือ flat grind นะครับ บางทีดูเหมือน hollow เหมือนกันเนาะ ไม่รู้เป็น flat หรือ hollow ดูในสเปคก็ได้ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น flat นะครับทำให้การสไลด์นะครับ slide cut แบบนี้ draw cut อย่างนี้ หรือว่าเป็นการ push cut ทำได้สะดวก เพราะว่าแรงต้านทานข้างใบมันน้อยนะครับ มันไม่เหมือนพวก hollow grind หรือ saber grind ที่มันหนา มันอูม หรือว่าจะเป็น convex แม้กระทั่งเป็น Scandinavian grind นะครับ แต่เนื้อเหล็กก็จะน้อยลงด้วยนะทำให้ความแข็งแรงอาจจะไม่ถึกเท่า แต่การตัดผ่านก็ทำได้ดีกว่า ส่วนของผิวจะเป็น stone wash finish นะครับ จะมีการทำ sand blast ก่อน คือพ่นทรายก่อน แล้วก็นำมาทำ stone wash อีกทีก็ดูเนียนดีนะครับ ตรงนี้จะเป็นรูปโล่นะครับ รูปอะไรไม่รู้ แล้วเขียนว่าดีไซน์ก็จะเป็นโลโก้ของดีไซเนอร์เป็น mark นะครับ เป็นลายเซ็น เป็นอะไรเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนโลหะผลิตใบนะครับ จะมีเล็กๆซ่อนอยู่ตรงนี้ ซึ่งผมชอบนะ Civivi ดับเบิลยู อี Knife เนี่ยเขาจะชอบซ่อนชื่อโลหะเล็กๆนะครับ ไม่ไม่ไม่โชว์มากนะครับ จะบอกว่าเป็น ดี ทู เห็นไหมตรงนี้ ดี สอง โคตรเล็กเลยนะ มองแทบไม่เห็นเลยเห็นไหม ดี ทู นะครับ ซึ่ง ดี ทู คืออไม่ใช่ stainless steel นะครับ ใช้งานต้องทำความสะอาดหล่อลื่นเช็ดล้างน้ำมันให้แห้งก่อนนะครับ มันจะเป็นคาร์บอนค่อนข้างสูงนะครับ โครเมียมต่ำทำให้มันทนสนิมไม่ค่อยดีนะครับ ต้านสนิมไม่ดี แต่จุดเด่นของ ดี ทู คือแข็งคมนานรักษาคมดี แล้วทนการเสียดสีสูง คือใช้ไปนานมากเลยกว่าจะหายคมนะครับ ส่วนโครงสร้างด้ามแล้วก็โครงสร้างของ liner ข้างในตัวนี้ก็จะเป็น stainless steel ทำ stone wash สีเทา เจาะระบายน้ำหนักนะครับ เป็น skeletonize เหมือนกันเนาะถ้าลองสังเกตดูนะครับ เห็นไหม เหล็กมันไม่ได้ตันๆนะมันเป็นรูนะครับ มี stand off หรือ spacer เป็น จี สิบ สีน้ำเงินสีฟ้านะครับ อยู่ตรงท้ายตรงนี้ Open back ก็เช็ดได้ เช็ดล้างทำความสะอาดเป่าฝุ่นได้ประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าใช้งานแล้วสกปรก ส่วน จี สิบ ที่แปะมาด้านข้างนี้ก็จะเป็น จี สิบ สีดำอ่าไม่ใช่สีดำแก้ไข สีน้ำเงินสี blue นะครับ คลิปเป็นสีดำนะครับทำ พี วี ดี หรือว่าทำสี epoxy powder coat มานะครับทำให้ มันถลอกได้นะถ้าใช้เป็นนานๆแต่มันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะมีใช้งานเนาะเป็นคลิปสแตนเลสนะครับเจาะช่องไว้เพื่อลดน้ำหนัก แล้วก็ถอดสกรูย้ายมาฝั่งนี้ได้ด้วยนะครับ เป็นการพกพาแบบ Tip Up Carry นะพกแบบปลายชี้ขึ้นฝั่งซ้ายขวานะครับได้สองฝั่งตรงท้าย ส่วนการกางนอกจากจะดึง flipper tab ถอยหลังในลักษณะนี้แล้วมีดกางออกก็สามารถใช้นิ้วนะครับดันในรูหรือว่าจะเป็นการ reverse flick แบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราสามารถที่จะแหย่นิ้วลงไปในร่องได้ได้นะครับ ก็จะออกแต่ไม่ค่อยออกหรอกมันแบบนี้มันจะออกง่ายกว่านะครับ รวมถึงจะเป็นการหยิบออกมาอย่างนี้ก็ได้นะ ปกติแบบนี้เลย ด้ามถึงแม้ว่าจะเล็กมากนะครับ แล้วก็การจับถือเนี่ยอาจจะไม่มั่นใจเท่าไหร่สำหรับคนที่ชอบมีดใหญ่นะ แต่ผมต้องบอกเลยว่าแม้ว่าด้ามจะเล็กสั้นมากนะครับ แต่การจับ grip เนี่ยกับพื้นที่ที่เขาให้มานะครับ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีกับมีดเล็กแบบนี้ เพราะว่าด้านล่างจะมี finger choil หรือ finger guard ขนาดใหญ่มากนะครับ ส่วนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นพื้นที่ที่ตรงนะครับ โค้งนิดนึงทำให้เราจับแล้ว สามสี่ นิ้วของเราเนี่ยมีพื้นที่ที่สามารถที่จะวางในตำแหน่งที่ไม่เลยออกมามากนักนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกำมีดได้ถนัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแรงใช้นิ้วโป้งวางพักบนสันมีด หรือว่าจะเป็นการกำปกติแบบนี้ก็ตามนะครับ มันเป็นมีด utility นะใช้งานเป็น อี ดี ซี เบาๆอะไรเงี้ย ส่วนด้านล่างเหนือการ์ดตรงนี้จะเป็น choil นะครับ เราสามารถจะขยับมือขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้กับงาน detail หรือว่าเป็นงานที่ออกแรงกดหรือ control ปลายใบได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นส่วนที่ไม่คมนะครับตรงนี้ ส่วนระบบล็อกและนิรภัยของเล่มนี้รุ่นนี้ก็คือจะเป็น liner lock ใช้ stainless steel liner ดันขวางใต้โคนใบมีดอย่างนี้นะครับ จะเก็บกลับก็คือต้องดัน liner lock ให้อ้าออกในลักษณะนี้นะครับ นอกจากตัว liner lock จะมีลายกันลื่นตรงนี้แล้วนะครับ ส่วนของจุดหมุนจะเป็น ball bearing ซึ่งค่อนข้างลื่นด้วยนะนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น ball bearing หรือเปล่าเนาะลื่นอยู่นะ หรือถ้าเป็น washer ก็เป็น washer ที่ลื่นมากนะครับ สามารถจะเก็บมีดได้สะดวกนะครับ นั่นจะเป็น washer แหละ คงไม่ใช่ ball bearing detent เนี่ยถือว่าทำได้ดีมากนะครับ ดูดเข้าไปแล้วก็ค่อนข้างจะมีแรงดึงกลับพอสมควรนะครับ ไม่ได้แบบดันง่ายอะไรขนาดนั้น ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการทำตกแล้วมีดกางเอง หรือว่าพกพาแล้วดึงออกจากกระเป๋าแล้วมันเกิดแบบกางออกมาแล้วทิ่มขาอะไรแบบเนี้ย คลิปเนี่ยที่เขาออกแบบแบบนี้นะครับ แม้ว่าจะไม่ได้ติดตั้งสูงสุดนะครับของตัวด้าม แต่ว่าดีไซน์ของเขาคือมันเป็น ramp แบบนี้เวลาจับนะครับในกระเป๋าแล้วดึงออกเนี่ยโอกาสที่มันจะหลุดมือหรือโอกาสที่จะดึงไม่ออกเนี่ยก็น้อยลงด้วย เพราะว่าตัวของคลิปมันก็ช่วยให้เรา grip แล้วก็ดึงตัวมีดออกได้สะดวกแม้ว่าด้ามจะสั้น ส่วนของด้าม จี สิบ นะครับจะมีการทำเป็น contour คือบริเวณมุมนะครับ บนล่างเนี่ยจะมีการปาดลดความเหลี่ยมนะความกระด้างออก แล้วก็ตัวของ frame liner ข้างในก็จะเหนือ จี สิบ ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เป็นความตั้งใจนะครับ นูนขึ้นมาเพราะว่าเราจับแล้วเราสามารถจะ control สันมีดได้สะดวกขึ้น ส่วนลายกันลื่นด้านท้ายตรงนี้ก็ออกแบบมาให้เราสามารถจะจับ control นะครับได้วางมีดกำแบบนี้หรือว่าจะเป็นการจับ reverse ในลักษณะที่จำเป็นจะต้องใช้มือกดนะครับ อะไรแบบนี้ก็ทำได้ดีด้วยนะครับ แม้ว่าจะเป็นมีดไซส์เล็กมากเลยนะครับ ในขนาดที่บางคนชอบมีดใหญ่ๆเนี่ย แต่ตัวนี้ก็เป็นมีดอีกตัวอีกรุ่นหนึ่งที่ผมมองว่าแม้ว่าจะด้ามเล็กนะครับ ใบเล็กนะครับ แต่ก็เป็นมีดที่เปิดสะดวก จับถนัดนะครับ ในขณะที่น้ำหนักเบาแล้วก็พกพาได้สะดวกมากด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบสนใจก็ลองเข้าไปในลิงก์นะครับที่ผมให้ไว้ แล้วก็ไปดูสเปครายละเอียดได้เลยเดาว่าน่าจะมีด้ามสีอื่นด้วย ด้ามส้ม ด้ามเขียว ด้ามดำอะไรเงี้ย หรือใบเป็นสีอื่นด้วยนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะ ถ้าพี่ๆชอบกันนะครับ ใบ ดี ทู ด้วยนะตัวเนี้ย แข็งคมนานนะครับ แต่ว่าไม่ทนสนิมสำหรับใช้กับอาหารบางทีก็ต้องดูแลเยอะหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นี่คือ Civivi นะครับ Odium Blue จี สิบ นะครับ Odium Odium นะครับ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทจาก CFF Thailand ขอบคุณร้าน CFF Thailand ที่เอื้อเฟื้อให้ยืมมีดรีวิวให้พี่ๆได้ดูกัน ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาติดตามชมกันอย่าง ตลอดนะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันอย่างสุภาพ มีความเห็นอะไร คำถามอะไรถามไม่ได้ มีเวลามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามแล้วมาคุยกันนะครับ ขอบคุณมากเลยที่ติดตามชมกันตลอดนะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม HEBI RAIDEN out.